รถใครวะ
GTR มาไหม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่านะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนอย่างที่เราทำคลิปไปครั้งที่แล้วใช่ไหมล่ะว่าเราเอารถไปรับสาวทุกคนก็คือนิสสันธรรมดาธรรมดาคันนี้ครับทุกคนก็คือแบบเอาไปรับสาวแต่สาวไม่กรี๊ดอะทุกคน อันนี้คือแบบ fail มากจริงๆนะเขาแบบตัดภาพไปเดียมส้มตอนนั้นเขาบอกว่า คำนี้ทุกคนมันเจ็บจี๊ดเลยดังนั้นวันนี้ผมจะมาลบคำนี้ออกนะครับไอไอตัวเนี้ยมันขึ้นชื่อแล้วแหละผู้หญิงไม่กรี๊ดนะแต่ผู้ชายอ่ะกรี๊ดหนักเลยบอกเลยนะฮะสำหรับคดีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมีแขกรับเชิญซึ่งแขกรับเชิญที่เราจะมาหาในวันนี้ผมได้ข่าวว่าบ้า GTR มากๆนะครับก็คือคนดังด้วยนะก็คือแฝดสยองโบ๊ทบาร์นั่นเองนะฮะทุกคนวันนี้เราจะพาน้องโบ๊ทเราจะไปเซอร์ไพรส์เลยเดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมกับไอ้ไนท์เอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะให้ไนท์แอบถ่ายตอนที่ไปจอดหน้าบ้านเดี๋ยวดู reaction กันว่าโบ๊ทบาร์จะเป็นไงแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปนั่งเล่นกันด้วยอะไรด้วยนะฮะโอเคทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็นี่อยู่ในหมู่บ้านของแฝดสยองเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ไนท์น่าจะเตรียมการแล้วพอไปถึงหน้าบ้านน่าจะได้ยินเสียงรถแล้วแหละเสียงรถดังที่ผายเฮ้เลี้ยวเข้าไป เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูบ้านบ้านอยู่หลังที่มี Fortuner นะ โทรหาไหนให้มันถ่ายให้ก่อนฮัลโหลไนท์
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวฝากถ่ายคลิปให้หน่อยพี่จะถึงละ
อ๋อได้เลยพี่
โอเคโอเค
โอเคครับพี่
เดี๋ยวเราเลื่อนไปหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวดู reaction เพราะว่าไอ้โบ๊ทกับไอ้บาสชอบ GTR มากนะฮะมันบอกอยากได้มานานแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่า มันจะเป็นยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย เรื่องใครวะ
เฮ้ยจอดหน้าบ้านแล้วเลยเว้ย ขับรถเปล่า อ้าวพี่ตาเฮ้ย เย้ GTR มาไม่บอก
คืออะไรหรือเปล่า
อะไร
ใช่ใช่รถที่ผมสั่งไว้ว่าอ่าถ่ายคลิป รถที่ผมสั่งไว้แล้วมันต้องลองหมดแล้ว
ดูดู ได้ข่าวว่าน้องชอบ GTR เหรอครับ
พี่ขายป่ะ
ป้ายแดงด้วยเหรอขายป่ะ
ขายขายขายสองแสน
โอ้ยเอาเลยเดี๋ยวขายเบนซ์ทิ้งซื้อคันนี้เลย
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่
สิบสองล้านสิบสองล้าน
สองล้าน
ก็เฉยๆครับ
เขาหนีเราอีกแล้วอ่ะเราต้องซื้อตามอีกแล้วอย่างเงี้ย
เอา
ฮะ
เห็นปกตินี่ชอบ GTR เหลือเกินวันนี้เลยเอามาให้ดูอยากอยากไปซิ่งปะ
อะไรให้ดูได้ไงก็ต้องให้ผมดิคันเนี้ย
ไม่ได้
ให้ผมเลยกันนะผมยืมใช้วันนึง
เดี๋ยวพาไปซิ่งเอาปะ
พี่ถ่ายคลิปอะไร
ไปดิ
ถ่ายคลิปไปเล่นมาหาเจอเห็นชอบ GTR พอดีพี่ทำคลิปที่แล้วไงผู้หญิงไปหาผู้หญิงผู้หญิงไม่กรี๊ด
เลยมาหาผม
ใช่ ไปขับรถเล่นป่ะ
ไปดิพี่ รออะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์โทรศัพท์
ไปไป เอามันนั่งได้กี่คนเนี่ย
นั่งได้สี่คน ไปไปไปเตรียมของไปเตรียมของโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะเราจะ เนี่ยไม่ชอบจริงเลยนะอันนี้ได้บอกกันก่อนว่าเนี่ยว่าพี่จะมา
ไม่ได้บอกเลยพี่
เออไม่ได้บอกเลยใช่
ใช่ไม่ได้บอกเลย
อืมอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของออกก่อน
เดี๋ยวนั่งแบบ GTR ก็คือต้องแบบใส่แว่นดูดีดูดีหน่อยอ่ะครับมันต้องมีระดับหน่อย
ก็น้องๆ
อ๋อทีนี้นั่ง GTR ครับ อาร์ สองห้านะ เฮ้ยเดี๋ยว กูนั่งหน้าเว้ยกูจอง
ไอ้กูข้าง
เฮ้ยกูเจ้าขาบอลกูเจ้าขาบอลกูเจ้าขาบอล
ไอ้บ้านนั่ง ไอ้บ้านนั่ง ไอ้บ้านนั่งไอ้บ้านนั่งฝั่งนู้นหนูนั่งฝั่งนี้
ก็นี่ก็มีคนขับรถนะครับ
ไอ้กูนั่งก่อนให้กูแบบนั่งรถคันละสิบสองล้านกูรู้สึกภูมิใจมาก
เดี๋ยวครับคนขับรถครับตามรถให้หน่อยครับผมร้อนเลยครับอุ้ย
มาก
เป่าตังใครนะ
ตายไว้กรีด GTR
ดูทรงไม่น่าจะแรงน่าดู
ดูซอง
ผมว่าไม่ไม่น่าจะเกินใจผมหรอกนะ เย้เสียงส็ตาร์โคตรเท่
เย ด อันนี้ไม่เคยนั่งมาก่อนเลยเหรอ
ไม่เคย พี่
no no no
นั่ง วันนี้ผมจะมานั่งที่ว่าจะขนาดไหน
no เลยพี่ ว่าคันนี้เดิมๆนะ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยยกเว้นท่ออย่างเดียว
ก็อย่างว่ามันคือก็อดซิลล่า
โอเค
พร้อมยัง
เอาแล้วครับ
มาแล้ววันนี้จะมาสตาร์ทจะสตาร์ท GTR ด้วยมือของตัวเองครั้งแรก
เย้เสียงเร้าใจ
จัด
ดูจอดิอย่างเท่เลย GTR
ที่ทำให้ผมหายง่วงเลยวะที่ทำให้ผมหายง่วงเลยวะ
เดี๋ยวหายแน่
ไอ้บ้ามันท้าทายว่ะพี่
กูเนี่ยแค่เห็นรถกูก็หายง่วงเลยเรา
อันนี้เป็น auto อยู่เนี่ยถ้าเราสมมติเราผลักเกียร์มาด้านนี้ ปุ๊บนี่จะเป็น manual ละนี่เราก็เปลี่ยน paddle shift paddle shift ของเราติดพวงที่พวงมาลัยใช่ไหมแต่นี้มัน fix ไว้เลยเห็นนะ แต่ตัวนี้ดีนะเวลาปรับเป็น manual แล้วมันไม่ไปให้ไม่ไป auto ให้เลย ไม่เหมือนเบนซ์เราเบนซ์เราไม่จะกลับไปเป็น auto
ใช่
Let's go อ๋อยังไม่ได้นะรถเยอะนะช่วงนี้
ใช่โต้
ใช่
โอ้โห ไปหมดโทรโทรศัพท์
โอ้ยังไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้โห
โอ้ไอ้บัสไอ้บัสเก็บทรง
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไม
ถ้าเป็นรถกูฟรีไปแล้ว
<laughs> อันนี้มันขับสี่ไง
อืม
ขออนุญาตพี่ตี้ด้วยนะครับผม <laughs> อันนี้มันเป็นรถขับสี่ไงแล้วมันเลยแบบเหมือนตะกุยออกตลอดเวลา
มันมันดึงไปทีเดียวทั้งคันเลย
ใช่
ขอได้ไหมคันนี้ขอได้ไหมอ่ะ
feel สี่สามที่เราจำได้คือคนละคนละแบบกันเลยเหรอ
มันแรงกว่าเยอะ
มาถึงสี่สาม
ไม่อันนี้
โอ้เสียงเร้าใจ
นี่นี่อันนี้เกียร์สามแล้วเนี่ยเฮ้ย นี่เกียร์สามแล้วเนี่ย
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ตรงนี้รถเยอะเป็นไง feel feel เมื่อกี้เป็นไง
ไม่ตั้งหลักเลยฮะ
บอกเลยเมื่อกี้กดไปประมาณแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหอันนี้แค่ห้าสิบเหรอพี่
ใช่
ไอ้โบ๊ทแค่ห้าสิบนะ
อยากได้สักร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เดี๋ยวรอบนทางด่วนก่อน
ขอนั่งแบบนี้แล้วดูแบบอยู่ๆว่าแบบหายอ่ะ
เอา
เฮียเฮีย
โอ้ย
เอาไม่อยู่อ่ะ
ไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ้ว่ายังไม่ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
หัวชนเหรอ
ใช่
หัวชนเลยพี่
ระวังหัวชนระวังหัวชน
เดี๋ยวต้องต้องต้องนั่งต่ำๆหน่อยแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ขับมันมาก
มันถ้าถ้าอย่างนี้มันจริง แหวเนี่ยผมชอบนะมันเฉ่งแบบขับขับมาอยู่อืม
เออ มันเฉ่งเกียร์
อืม เฉ่งเกียร์
ผู้หญิงไม่กรี๊ดแต่ผู้ชายกรี๊ดด้วยคันเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมว่าที่จับไม่ได้
กินน้ำมันมากไหมพี่คันเนี้ย
โอ้โหกินดิพี่ขับมาครึ่งถังอ่ะ
โอ้โหเต็มถังกี่บาทพี่
ร้อยกว่า ถังน่าจะแบบ
พันห้า
เกิน
สองพัน
เกือบถึงประมาณประมาณนั้น
เอาละ เอาละ
ยังยังยังอันนี้ทางขึ้น
ไม่ไม่ยังหรอกเชื่อเถอะไม่ยัง
อะไรกันนะอะไรกันนะ
ลุ้นเลยอ่ะผมลุ้นพี่เหยียบตอนไหนเนี่ยผมเก่ง
ผมเกรงตัวแล้วผมเกรงตัวกันแล้วอ่ะ
ผมเก่งตัว วาง กูฝืนไม่ได้บอกกูลืมตัวไม่ขึ้น โอ้ย
เอาดิก็เอาดิ
โอ้ยโอ้ยโคตรโคตรแรงโอ้ย
โอ้แต่ฝนมันตกว่ะไม่กล้าขับว่ะ
โอ้
โอ้โหหมดสนุกเลย
เสียระบบหมดเลยเสียระบบหมดเลย
แม่งโต
เออ
ก็ถือว่าได้ลองแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับทุกคน
ร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรครับเนี่ย
หัวชนเลยแก
เดี๋ยวตอนนี้เราวนกลับเราวนกลับเพราะว่า ขับแรงไม่ได้ทุกคน
ใช่ครับฝนฝนตก
ตกฝนตก
ฝนตกนะฮะ
จะได้จะได้แต่ว่าเป็นไงได้รับแรงจียัง
ได้แล้วแล้ว
เออ
เดี๋ยวขยับจริงๆนะให้เอาหลังขึ้นท้าเลยไม่ออกอ่ะได้แค่หัวเนี่ยจะดึงก็ได้แค่
เออยังไม่ได้แค่หัวอยู่แล้ว
อยู่แค่นี้ ได้แค่หัวจริงเพราะเพราะหัวมันอยู่อย่างนี้
มันมาหลังมันจะติดเบาะเว้ยไม่ใช่หัวติดเบาะมันคือหลังติดเบาะ
จริงจริง โอ้โห
เฮ้ยแม่อ๋อโอ้
เนี่ยเรา สายไหนก็ขึ้นแล้ว
เอา
ฮ่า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  เฮ้ยไม่เอาแท้แล้ว
เอายังไง โอ้เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะแป๊บเดียว
Three, two, one, go!
อยากเตะเลยอยากเตะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
แรงเกิน
สภาพมีรถแบบ
อะไรเนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็แบบว่ามาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ฝนตกนะอ่ะถามความรู้สึกก่อนเป็นไงโบ๊ท
โคตรมัน
คำเดียว
ใช่
โคตรมันเลย
อะไรมึงหลับ
อะไรมึงหลับ แท้แท้ เอาจริงๆข้างหลังมันสบายเหรอ
มันมันสบายนั่งสบาย
หลุมอะพี่มันหลุมลงไปเลยมันสบายมาก
ที่บัสนั่งหลับตั้งแต่ขึ้นทางด่วนยันลงมาเนี่ย
ตั้งแต่ฝนตกอ่ะ
เออทุกคนขอไปด้วยคลิปนี้เหยียบไม่มันเลยเพราะว่าฝนตกนะ
แต่แต่ตอนแรกก็ยังได้เหยียบอยู่ตอนแรกตอนแรกได้เหยียบอยู่สนุกอยู่
เออ
มันจัด
โอเคทุกคนเอาเป็นว่าใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง
แฝดสยอง
Channel นะครับผมแล้วก็ฝากมาติดตามผมด้วยนะครับโอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ